สวัสดีค่ะพี่น้อง มาทอดไข่กินข้าวแลงจ้า กับผัดปลาหมึกจ้าพี่น้อง ผัดกะเพราจ้า ค่ำมาฝนก็ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนดีอยู่ดอกปีเนี้ย ผัดกะเพรา แล้วก็สิทอดไข่เพิ่ม หลานชายก็สิทอดไข่ ทอดไข่เจียวเพิ่มจ้ะพี่น้อง ทอดไข่เจียว ปลาหมึก ผัดกะเพราปลาหมึกจ้า หลานชายทอดไข่เจียวกินเพิ่มพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ กินข้าวแลงนำยายต่อม ชุมแพ แซ่บบ้านๆ จ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินฝีมือหลานชายมื้อนี้ค่ะ ผัดกะเพราหลานสะใภ้เอามาส่งค่ะพี่น้อง เมนูสองเมนู แล้วก็มีนึ่งปลามื้อเช้านี่แหละนำ มีนึ่งปลานำ มาเด้อจ้า ฝนก็ตกเด้อเนี่ยพี่น้อง ตกเช้าตกแลงอยู่นี่ล่ะ เพราะว่าก็อย่าให้ท่วมห้องอีกไหมเถอะ ตกมางวดนี่ ถ้าตกแล้วก็เซาซะ ตกทุนนี่ก็คือท่วมอีกแล้ว มาเด้อค่ะพี่น้อง โดนแล้วค่ะ ยายต่อมบ่ได้มาพบพ้อเพื่อนๆ มาได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวลืมยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ เด้อจ้าพี่น้อง ฟ้าวลืมยายต่อมเด้อจ้า ผู้ถือไฟให้หลานชายนำ ทอดไข่ ไฟอันนี้ เป็นฝีมือหลานชายค่ะพี่น้อง มันเป็นบ่าวเลยเด้ บ่าวแล้วเฮ็ดกินเอาเองเป็นแล้ว ทอดไข่เก่งแล้ว เสียงฝนซาซาอยู่จ้ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายต่อมกะขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วยายต่อมกะสิไปยามเพื่อนๆ เที่ยวบ้านเพื่อนคือกันล่ะจ้า จั่งใดกะยายต่อมกะขอกำลังแรงใจแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ทอดไข่ก็เสร็จแล้วบัดนี้ อร่อยน่ากินบ่จ้าพี่น้อง